สวัสดีครับ เอฟ ซี IZE Used Car เช่นเคยนะครับ รถอึดถึกทนประหยัดน้ำมันไม่จุกจิก ซื้อใช้เป็นรถมือสอง คุ้มค่าคุ้มราคา มีแต่ความสุขนะครับ ทนและที่สำคัญ maintenance แต่ละครั้งโคตรประหยัดนะครับผม คันนี้เหมือนเคยครับ Toyota Corolla Altis คัดพิเศษ หนึ่งจุดหก ตัว G มือเดียวป้ายแดงออกห้าง วันนี้จะมาสอน เอฟ ซี ดูรถแบบเล็กๆ น้อยๆนะครับ ผมว่า รถบ้านแท้ๆกับแท็กซี่ต่างกันตรงไหนนะครับ คันนี้คือรถบ้านแท้ๆนะครับ อย่าดูที่ป้ายทะเบียนนะครับ ถึงจะเป็นหมวดใหม่ เหตุผลเพราะว่าเจ้าของเดิมเอาเลขทะเบียนเดิมคืนไป จึงเปลี่ยนหมวดใหม่มาให้เรานะครับ ต้องไปดูที่เล่มนะครับ ว่าเป็นแท็กซี่หรือเปล่า ถ้าเป็นแท็กซี่จะเป็นรอยหกรถบ้านจะเป็นรอยหนึ่งนะครับ แล้วก็สีสันอันนี้เป็นสีน้ำตาลหรือสีบรอนซ์ทองเดิมๆจากโรงงาน คันนี้ผมให้เกรดหนึ่งในร้อยเลยนะครับ รถบ้านมือเดียวไม่เคยติดแก๊สที่สำคัญ ยังมีประกันชั้นหนึ่งอยู่ด้วยนะครับ ยังมีประกันชั้นหนึ่งอยู่ด้วย เดี๋ยวให้มลภาวะทางเสียงออกไปก่อนนะครับผม รถบอดี้ใสๆนะครับ เก็บงานตรวจสอบซ่อมบำรุงทุกอย่างให้ครบหมดแล้วนะครับ สิ่งที่ทำไปช่วงล่างเก็บให้ใหม่ ภายในเก็บให้ใหม่ สีสันเก็บริ้วรอยให้แล้วนะครับ ถึงจะมีประกันชั้นหนึ่งแต่ผมไม่ได้เคลมให้นะครับ เพราะว่าค่อนข้างช้านะครับ ผมเลยให้อู่สีที่เราทำประกันเก็บสีให้ ขัดเคลือบสปาภายในสปาห้องเครื่อง ถอดซักถอดฟอกให้ครบหมดแล้ว เรียกได้ว่าเอาไปใช้งานกันได้เลย สีสัน เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ขึ้น ใครยังไม่จุใจสามารถไปเคลมประกันชั้นหนึ่งได้อีกเลยนะครับผม เคลมให้ฉ่ำๆไปเลย ได้ดิสเบรกสี่ล้อนะครับ ตามสไตล์ หนึ่งจุดหก ตัว G ได้ดิสเบรกสี่ล้อ ยางใหม่ๆ ดอกยังหนา ยี่ห้อ Bridgestone ปีไม่ลึกใช้งานกันได้อีกยาวนะครับ เจ้าของดูแลรถอย่างดีนะครับ service ที่ศูนย์บริการตลอดนะครับ service ที่ศูนย์บริการตลอดนะครับผม ภายในเป็นระบบไฟฟ้าทั้งคัน ปรับข้างไฟฟ้า พับไฟฟ้า เบาะหนังสะอาดสะอ้านนะครับ ซักฟอกให้หมดแล้วนะครับ มีริ้วรอยตามการใช้งานของหนังบ้างเล็กน้อยทั่วไปนะครับผม ข้างหลังกว้างขวางนั่งสบายตามสไตล์ออติสรถ segment กลางของ Toyota นะครับ เป็นตัวโคโรล่านะครับของรถเก๋ง segment กลางนะครับ เกียร์ออโต้เดิมจากโรงงานแบบขั้นบันได พวงมาลัยมีแอร์แบ็กฝั่งคนนั่งข้างมีแอร์แบ็กนะครับผม นี่นะฮะ คันนี้mileage วิ่งมา สองแสนหนึ่งหมื่น กว่ากิโลสำหรับรถปี สองพันแปด ถือว่าไม่เยอะถือว่าไม่เยอะนะครับ เฉลี่ยตามมาตรฐานนะครับ เวลาซื้อรถนะครับ อย่าดูที่เลขไมล์เป็นหลัก เพราะว่า Toyota warranty ไว้ว่าปีหนึ่งต้องวิ่งประมาณ สองหมื่น โล หรือถ่ายน้ำมันเครื่องทุกหกอ่าทุก หมื่น กิโลหรือ หก เดือนนะครับผม ประกันชั้นหนึ่งยังมีนะครับ ยาวยันปลายปี เล่มเป๋าดำยังอยู่นะครับ แอร์เย็นฉ่ำวิทยุเดิมๆจากโรงงาน ผ้าหลังคาด้านในสะอาดสะอ้านนะครับ เดี๋ยวให้ตากล้องแผ่นให้ดูนะครับ ผ้าหลังคาด้านในสะอาดสะอ้านนะครับผม นี่นะฮะ สวยงามนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านท้ายกันบ้างนะครับผม เดี๋ยวผมจะสอน เอฟ ซี ดูรถคร่าวๆนะครับผม คลิปอื่นอาจจะไม่ค่อยได้มีเวลาสอนนะครับ วันนี้ฝนยังไม่ตก เดี๋ยวเราไปสอนให้นะครับ นี่นะฮะ เวลาดูรถที่เขาบอกว่าเดิมไม่เดิม รางน้ำนะครับ จะไม่มีรอยพ่นสีนะครับผม จะเป็นเดิมๆแบบนี้นะฮะ รางน้ำจะไม่มีรอยพ่นสีนะครับ ฝากระโปรงคันนี้น็อตฝาท้ายไม่แกะนะครับ แต่ถามว่าถ้าบางคันแกะ คันนี้ไม่แกะนะครับ แต่ถ้าบางคันแกะ อย่าบอกว่าเป็นรถชนหนักนะครับ บางทีเขาถอดฝากระโปรงทำสีนะครับ เนื่องจากแดดเลียก็เป็นได้นะครับ ถ้าศูนย์ไม่ทำสีคุณก็ไม่ซื้อนะครับผม บางอู่นะครับ ชอบถอดฝากระโปรงเนี่ยไปทำสีนะครับ แต่คันนี้ไม่เคยแกะทำสีนะฮะ นี่นะฮะ โตโยต้ายังอยู่นะครับ แต่มีการทำสีที่ฝากระโปรงนะครับ เพราะว่ามีริ้วรอยก็เก็บสีเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว แต่คันนี้ไม่ได้ถอดฝาทำสี ด้านข้าง ซอกด้านข้าง ก็ไม่มีการทำสีแต่อย่างใดนะครับผม ปกติตรงนี้จะไม่ทำสีนะครับ ถ้าทำสีอาจจะรถโดนกระแทกหรือโดนเบียดมานะฮะ นี่นะฮะ แล้วก็เรามาดูที่หลุมอะไหล่กันด้วยนะครับ หลุมอะไหล่เดิมๆนะครับ ยาแนวเดิมๆจะเป็นสีนี้นะฮะ ถ้ามีการทำสีไปก็อาจจะรถโดนกระแทกมา หรืออาจจะมีรอยเจาะอุดแก๊สแต่อย่างใด แต่คันนี้ไม่มีรอยเจาะอุดแก๊สนะครับ เห็นไหมฮะ จะเดิมๆนะครับ จะไม่มีรอยเจาะอุดแก๊สแต่อย่างใดนะครับ คันนี้ไม่เคยติดแก๊ส สภาพคันนี้ผมให้ไปเลยหนึ่งในร้อยนะฮะ แล้วก็ไปดูในส่วนของห้องเครื่องนะครับ ห้องเครื่องนะฮะ นี่นะฮะ ห้องเครื่อง เรามาฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับ ห้องเครื่อง อันนี้เครื่องเดินนิ่งเรียบนะครับผม เครื่องสตาร์ทแล้วนะครับ ออปชันที่ให้มาก็จะมีกระจกมองข้างที่เป็นไฟเลี้ยวนะครับ ตามสไตล์ตัว หนึ่งจุดหก ตัว G นะฮะ จะเป็นแบบนี้นะฮะ นี่นะฮะ แต่ไปหาใส่กันได้นะครับ ถ้าเป็นตัว E ตัว J ก็ไปหาซื้อกันใส่กันได้นะครับ ห้องเครื่องนะครับ ที่เขาบอก สาม อาร์ สาม อะไรพวกนี้นะครับ เหรียญบงเหรียญบาทอยู่ครบนะครับ จะดูต้องดูตรงนี้นะครับ เป็น มันจะเป็นกลมๆนะฮะ ถ้ารถโดนมาหรือทำสีมาตรงนี้จะเงานะฮะ เดิมๆจะต้องแห้งๆแบบนี้นะฮะ นี่นะฮะ เดิมๆจะต้องแห้งๆแบบนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็เบ้าโช้คก็ดูเม็ดอาร์คพวกนี้นะครับผม ดูเม็ดอาร์คพวกนี้นะฮะ นี่นะฮะ นี่นะฮะ ดูเม็ดอาร์ค นี่นะฮะ ดูเม็ดอาร์ค แล้วก็อีกหนึ่งข้อนะครับผม อีกหนึ่งข้อนะครับ ถ้าคานมีการทำสีนะครับ อาจจะไม่ชนหนักนะครับ แต่อาจจะแตะมาชนกันชนมาอย่างเงี้ย ก็เลยมีการพ่นสี อันนี้ก็ไม่ใช่รถชนหนัก ถ้ารถชนหนักสับของเต็นท์นะครับ เฉี่ยวชนธรรมดาเขาเรียกเฉี่ยวนะครับ ถ้ารถชนหนักสับของเต็นท์มันจะต้องชนถึงประมาณตรงนี้ฮะ ถึงประมาณตรงนี้เข้าไปลึกๆเนี่ย แต่คันนี้ไม่มีชนไม่มีทำสีนะฮะ อันนี้เดิมๆเนี่ย อันนี้ยกตัวอย่างให้ดูเฉยๆ ฝากระโปรงเดิมๆจากโรงงานมีตาโตโยต้า แล้วก็จิกแล้วจะนิ่ม ไอ้พวกนี้หาข้อมูลใน YouTube มีหลายคนสอน แล้วฝากระโปรงเนี่ยฮะ คันนี้มีการถอดทำสีนะฮะ แต่ไม่มีการชน มีการถอดทำสีนะฮะ มีการถอดทำสีจะมีรอยขัดที่หัวน็อต เพราะว่าแดดเลียไปเขาจะทำสีถ้าเขาทำบนนี้เลย ถ้าเขาทำบนนี้เลยนะฮะ มันจะไม่เรียบ มันจะไม่สวย อู่บางอู่ก็เลยเอาไปตั้งบนสแตนแล้วก็ทำสีนะฮะ เพื่อจะโป๊ะแล้วก็ขัดให้มันสวยนะฮะ น้ำมันเครื่องใส่กิ้ง ไม่ไอไม่ควันนะครับ นี่นะฮะ ดึงดูนะฮะ นี่นะฮะ เครื่องเดินนิ่งเรียบแบบนี้ โอเค พอสังเขปนะครับ พอสังเขป เดี๋ยวเราไปทดลองขับกันบ้างดีกว่า เพราะว่าวิดีโอยาวเกินไปภาพมันจะไม่คมนะฮะ ถ้าวิดีโอยาวเกินไปภาพจะไม่คม เข้ามานั่งอยู่ในส่วนของตัวรถครับ ภายในก็กว้างขวางนั่งสบายตามสไตล์ออติส ไมล์สองแสนหนึ่งหมื่นกว่ากิโล เป็นมือเดียวป้ายแดงออกห้าง เจ้าของเก่าสลับทะเบียนออกเท่านั้น เป็นรถบ้านที่แท้ไม่ใช่แท็กซี่ มีประกันชั้นหนึ่ง ส่วนใหญ่รถนะครับ ปี สองพันแปด เนี่ยจะอยู่ สิบ กว่าปี จะไม่ค่อยมีประกันชั้นหนึ่งเหลือแล้ว แต่คันนี้เจ้าของเก่าจะดูแลเป็นอย่างดี ก็จะทำประกันชั้นหนึ่งมาตลอด บางคนที่ไม่ทำเพราะว่าอาจจะเหตุผลเรื่องทุนทรัพย์นะครับ เพราะค่าประกันค่อนข้างแพงหมื่นกว่าบาท บางคนก็คิดว่ารถปีต่ำแล้วก็ไม่ทำประกันชั้นหนึ่ง แต่ใครถ้ามีประกันชั้นหนึ่งคุณสันนิษฐานได้เลยว่ารถคันนั้นประวัติดีจริงๆนะครับ ถ้าทำประกันชั้นหนึ่งคือพูดง่ายเงินถึงดูแลถึงอยู่แล้วนะครับ เงินถึงดูแลถึงนะครับ บางคนคนรวยไม่จุกจิกนะฮะ ไม่อยากเรื่องมากก็ทำประกันชั้นหนึ่งไปเวลามีอะไรจะได้เคลมกันได้ได้ รถขับขี่ดีจริงๆนะครับผม ขับแน่นช่วงล่างนิ่มเงียบนะครับ เราเก็บงานที่มันดังต่างๆ ให้ครบหมดแล้วนะครับ เอาไปเรียกได้ว่าใช้งานกันได้เลยนะครับ รถออกจากร้านเราทุกคันนะครับ เก็บงานให้ทุกคันนะครับ ไม่ได้ว่าขายส่งๆไปนะครับ นอกจากบางคันที่ขายตัดตามสภาพก็ว่ากันไปนะครับ แต่รถที่เอามาตั้งขายนี่คือเก็บงานให้แล้วครบทุกคัน เอาไปใช้งานกันได้เลย ใครที่พลาดคันที่แล้วแล้วมานะครับ คันนี้ขอบอกเลยถ้าพลาดคุณจะเสียใจนะครับ สีน้ำตาลหรือสีบอลทองผมไม่ได้มีมาบ่อยๆนะคันนี้มีเสน่ห์ใครเห็นก็โคตรชอบเลยนะครับผมนี่นะฮะ ตัวรถอยู่ที่พุทธมณฑลสายสองกรุงเทพปริมณฑลผมส่งฟรีเหมือนเคยต่างจังหวัดมีบริการสไลด์อ่อนหรือส่งเมเทเลอร์มาดูรถไม่ได้ให้เพื่อนให้ช่างมาช่วยตรวจสอบได้ หรือถ้ามาดูไม่ได้จริงวิดีโอคอลขอรูปดูได้ หรือแค่ไว้ใจกันยกหูมัดจำรับรองรับรถภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงถึงบ้านท่าน อยู่ไกลๆส่งออกตอนเย็นตอนเช้าคุณตื่นมาได้รับรถได้รับชมความอร่อยความสวยงามของรถรับรองตรงปกแน่นอน ใครต่อหลายคนการันตีกับร้านเราว่าเป็นแบบนี้เราขายตรงปกวิดีโอแบบ โฟร์ เค Full อ่าแบบ โฟร์ เค แบบอัพ สูงสุดของ YouTube ที่จะอัพได้นะครับ ถ่ายด้วยกล้องคุณภาพดีนะครับผม ฝากกันไว้ด้วย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วย หารถดีๆ มาบริการพี่ๆ เอฟ ซี ต่อไป ขอบคุณครับ